สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
นาโปลีเต็งหนึ่งส่องอันดับทีมที่มีโอกาสคว้ากรีลิชอนาคตของแจ็คกรีลิชกับแมนซิตี้ตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าอยู่ในสถานการณ์ที่สั่นคลอนหลังจากที่สโมสรนะครับได้เปิดทางให้ย้ายทีมได้แม้นักเตะยังลังเลใจและนี่คืออันดับทีมเต็งที่จะสามารถคว้าแจ็คกรีลิชปีกวัยยี่สิบเก้าปีของเรือใบสีฟ้าไปครองตามการประเมินของสกายเบ็ดนะครับยกให้นาโปลีที่มีเควินเดอบรอยน์ไปก่อนหน้านี้นะครับแซงมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่ในเวลานี้แต่ก็มีโอกาสที่จะอยู่ต่อตามในอันดับที่สี่นะครับอันดับตัวเต็งสังกัดใหม่ของแจ็คกรีลิชในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นะครับตอนนี้สกายเบ็ดนะครับยกให้อันดับหนึ่งนะครับเป็นนาโปลีอันดับที่สองนะครับเป็นเอเวอร์ตันอันดับที่สามแอสตันวิลล่าอันดับที่สี่ยังคงอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไป อันดับที่ห้านิวคาสเซิลอันดับที่หกเวสต์แฮม อันดับที่เจ็ดนะครับสเปอร์และอันดับที่แปดนะครับสโมสรจากซาอุดิอาระเบียทีมใดทีมหนึ่ง นี่นะครับเป็นสถานการณ์ของแจ็คกรีลิชแน่นอนว่าสำหรับแจ็คกรีลิชเนี่ยมีเป้าหมายคือทีมชาติการติดทีมชาตินะครับเพราะว่าในวัย ยี่สิบเก้า ปีของเขาแล้วเนี่ยอาจจะเป็นช่วงท้ายๆของการค้าแข้งของเขาแล้วนะครับเนื่องจากว่า อันนี้เนี่ยแอดมินต้องขอบอกก่อนนะครับว่าแอดมินมองจากการใช้ชีวิตส่วนตัวของนักเตะเองนะครับแล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างนะครับซึ่งแจ็คกรีลิชนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์คนหนึ่งมีความสามารถและก็มีความมุ่งมั่นนะครับแต่ว่าชีวิตส่วนตัวของเขานะครับมักจะชอบดื่มสุรานะครับแล้วก็พักผ่อนน้อยนี่ก็จะมีส่วนนะครับทำให้อายุการค้าแข้งของเขาเนี่ยน้อยลงตามลงไปด้วยนะครับดังนั้นในวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับแจ็คกรีลิชนะครับต้องการที่จะมีโอกาสในการลงเล่นมากที่สุดนะครับเพื่อโอกาสในการติดทีมชาติไปศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก นะครับก็คือปีหน้าเนี่ยอาจจะเป็นปีสุดท้ายของเขาในการติดทีมชาติไปลุยศึกฟุตบอลโลกในฐานะทีมชาติอังกฤษทีนี้เนี่ยอาจจะเป็นแรงผลักดันแรงบันดาลใจของแจ็คกรีลิชที่ทำให้เขาต้องคิดว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปสู่จุดนั้นเนี่ยเราต้องหาทีมใหม่เพื่อที่จะมีโอกาสในการโชว์ฟอร์มและลงสนามมากยิ่งขึ้นตัวเลือกหลังๆนะครับตัวเลือกอันดับ สอง สาม นะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอย่างเช่นเอเวอร์ตันแล้วก็แอสตันวิลล่านาโปลีก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าที่ที่มีแสงมากที่สุดนะครับก็คือทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเวอร์ตันแอสตันวิลล่านิวคาสเซิลเวสต์แฮมสเปอร์ ก็เป็นได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไปอยู่ทีมที่ใหญ่อย่างเช่นนิวคาสเซิลเนี่ยหรือว่าอยู่กับแมนซิตี้ต่อ รวมไปถึงสเปอร์เนี่ยมันอาจจะทำให้โอกาสในการลงเล่นของเขาน้อยลงแต่ว่าถ้าเป็นแอดมินนะครับแอดมินจะคิดว่าเออถ้าเราไปอยู่เอเวอร์ตันเนี่ยโอกาสในการลงเล่นเนี่ยอาจจะมีมากขึ้นหรือแอสตันวิลล่าเนี่ยอาจจะมีมากขึ้นเป็นทีมที่เล็กกว่าแต่ว่ามีโอกาสได้โชว์ของมากกว่านี่นะครับแล้วคิดกันอย่างไรบ้างสำหรับกรณีของแจ็คกรีลิชเนี่ยมีความเห็นเหมือนแอดมินหรือเปล่านะครับลองพูดคุยคอมเมนต์กันมาดูหน่อยนะครับใน อี พี นี้แอดมินก็ได้นำข่าวของกรีลิชมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วนะครับคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ